สนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อ
ที่บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมมอบเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจากนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและมอบดอกไม้เงินสดให้กับพยาบาลซึ่งเป็นทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ในภาวะภัยพิบัติจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจำนวน 8 คนและพนักงานขับรถจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี 1 คนในโอกาสเดินทางไปสนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่จังหวัดสมุทรสาคร เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยระลอกใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนมากโดยพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักได้แก่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อเป็นการช่วยเหลือทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครที่กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตในการดำเนินงานทางด้านการเฝ้าระวังการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและด้านการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และส่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ส่งทีมแพทย์และสาธารณสุขไปช่วยสนับสนุนแล้วจำนวน1ครั้งแต่ยังไม่เพียงพอจึงได้จัดส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ในภาวะภัยพิบัติสนับสนุนรอบที่2ไปช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานอีกครั้งโดยมีระยะเวลาปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งออกเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 31 มกราคม 2564 และจะกลับถึงจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 และหลังจากกลับถึงจังหวัดอุบลราชธานี บุคลากรและเจ้าหน้าที่จะต้องกักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเป็นเวลา 14 วันโดยทีมที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ประกอบด้วยจิตอาสาที่เป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจำนวน 8 คน และพนักงานขับรถจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี 1 คน โดยมีภารกิจที่จะต้องปฏิบัติเป็นทีมคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 5 คน และเจ้าหน้าที่ลงทะเบียน 2 คน เจ้าหน้าที่ควบคุมมาตรฐานและมาตรการ หรือพร้อมจัดคิว 1 คน เจ้าหน้าที่พลขับ 1 คน
มีความสุขมั่นคงยั่งยืน ชาวอุบลมี
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมให้กำลังใจ เหล่านักรบทั้ง 9 ท่านนะครับ